ครับสวัสดีครับผ mm hmm. มอาจารย์เกดก้าวคุณดูทลอดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภประจำวันที่16 นะครับธันวาคมนะฮะพุทธศักราช2,566ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยคอนเทนต์นี้ก็เป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ที่พบไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรก็ว่านไปแต่เราใช้ใเทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทํายังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทยํายังไงให้หน่ายเป็นเบานะครับ <_ d ata> เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ <_ d ata> ชาวราศีพฤษภก็จะมีดาวประจําตัวนะครับ <_ d ata> ดาวประจําตัวเนี่ยก็คือดาวพุธุนะครับ ดาวพศุกในช่วงของเดือนนี้ไปอยู่ไหนก็แน่นอนนะครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่25เนี่ยอยู่ในเรือนอลิเหนื่อยหน,น่อยตนุอลิเนี่ยก็ยคือจะต้องต่อสู้นะครับพลิกแพลงแก้ไขปัญหาเหนื่อยแต่สําเร็จนะสำเร็จเพราะว่าดาวได้ตําแหน่งนะครับเกษตรแล้วดาวได้ตําแหน่งนะครับอุดมเกตนะครับหลังจากนั้นนะครับยกย้ายราศีเข้าไปอยู่ในเรือนคู่ค้าคู่คุณสุดคู่สัญญาก็แสดงว่าช่วงนี้เป็นตัวที่เราเองเนี่ยเข้าใจคนนะครับเข้าหาคน นะครับถ้าเราเองเนี่ยเป็นคนที่นะครับมีนิสัยที่ต้องบอกว่านะครับชอบเห็นความสุขของคนอื่นนะถือว่าดีมากเลยตอนนู๊นไปอยู่ในเรือนป่าแล้วเราเห็นโอ้เห็นใจคนนู่นนี่นั่นเราก็จะเป็นที่รักของคนอื่นแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่แบบชอบคนเอาใจเราก็อาจจะหงุดหงิดนิดนึงนะครับเพราะว่าคู่สัญญาช่วงนี้ก็อาจจะยุงย่งยุ่นวุ่นนะทำให้เราเองเนี่ยปวดหัวพอสมควรน,นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้อย่างไรนะครับนะ ได้ไพ่นะครับจากนัทคือไพ่เป็นนี้มาบอกอย่างนี้มากกว่าเขาเรียกเป็นไพเ่เขาเรียกว่าเข้าใจดีวนะเข้าใจผู้คนเข้าใจแฟนเข้าใจคู่สัญญารับข้อเสนอนะครับเออออหโหมกไหลาตามน้ําอะไรประมาณนี้จะไม่ค่อยแข็งขืนนะครับนะเราก็ถ้าเราอยากจะประสบผลสําเร็จนะไพ่มาเตือนในลักษณะให้รับฟังนะ อาจจะมีคู่สัญญาหรือคู่ครองเนี่ยบางทีเรามีอยู่ในใจแล้วแหละว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ถูกต้องอันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันยังไม่โดนอะไน,นี้อะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งตัดบทนะฟังข้อเสนอเขาก่อนนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางเรื่องเนี่ยนะมันก็ต้องให้โอกาสนะครับคนที่ชี้แจงแนละ้วบางทีเราอาจจะได้รับข่าวผิดพลาดนะคนเขาอ,อาจจะเล่นแร่แปรธาตุใส่ร้ายายสีกับใครบางคนนะแล้วเราเองก็ ตัดสินไปแล้วนู่นเนี่ยมันก็ถือว่ามันก็ไม่ยุติธรรมใช่ไหมไพ่ใบนี้เนี่ยเขาเรียกไพ่แจกันนะแปลว่าไพ่ไหลาตามร้านนะครับไพ่เห็นอกเห็นใจเออนะก็ลองดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะถ้าเกิดว่าเอาละเราชัดเจนและตรวจสอบอยังถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะก็ว่ากันไปผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกอย่างนั้นดีกว่านะก็คือเป็นไพ่ที่เปิดโอกาสแล้วกันนะครับให้คู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญ,ญาหรือแม้แต่คู่ของนะครับนะให้เขา แสดงศักยภาพหรือบอกข้อเท็จจริงอะไรประมาณนี้นะนะครับ,ต,นะรบราาต,ต่อไปนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวเจ้าเรือนการเงินกันนิดนึงนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยก็คือดาวพ,พุุษ ะะเราจะเรียกว่ากระดุมพระในศาสตร์โหรน,นะในศาสตร์วิชาพยากรณ์นะกระดุมพระก็คือเกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองเนะี่ยอะไรที่เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทองเนี่ยนะครับเกี่ยวกับดาวกระดุมพระหมดก็คือดาวพระพุธนะก็ต้องบอกว่าท่านเดินถอยหลังมาดีเสุดเกินนะท่านเดินถอยหลังเนี่ยมาอยู่ในราศีพิจิกต,ตั้งแต่วันที่7ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา13บสนาฬิกานาทีนะส่งผลนะครับให้ดาวจเจ้าลองกันเงินอยู่ในเรืนอของคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญ,ญา นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับจะเป็นในเรื่องของการลงทุนเสี่ยงโชคการเข้าหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะจะเกิดจากคู่สัญญาเลยส่งผลให้เราเองก็ต้องเอออห่อมกอย่างเมื่อกี้เห็นไหมตนุอยู่ในเรือนของนะครับปัจตะนี้เราก็ต้องเอออห่อมกเข้าใจรับข้อเสนออะไรประมาณนี้เงินถือจะเกิดเพราะเงินเขาบอกแล้วว่าเกิดจากคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาพิะนั้นแล้วเราเองก็ต้อง เข้าใจรับข้อเสนอนะครับแล้วก็มีการเจรจามีการเข้าหามีการติดต่อนะครับยิ่งถ้าเกิดคนไหนที่ทางานเกี่ยวกับเรื่องของอะไรในหน้าหรือ,อที่มีเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์ที่ต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะเดี๋ยวเรามาดูเสี่ยวไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับได้ไพ่มาสัญญาไพ่นี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะเขาเรียวกว่าเป็นไพท่ที่คนรอ,อคอยเขาเรียกไพ่หมดเคาะนั่นก็หมายถึงว่ารอรับผลประโยชน์แล้วเหมือนจบแล้ว นะครับหรือปัญหาที่ค้างคาอยู่ในใจหมดและสิ้นแล้วนะบางคนเป็นในหน้ารอข่าวดีก็ช่วงนี้นะครับก็มีโอกาสได้ข่าวดีเพราะไพ่ใบน,นี้คือไพ่หมดเคาะนะก็แสดงว่าเราก็จะสําเร็จนะครับ<ม>เกี่ยวกับบางเรื่องนะฮะที่เรารอคอยอยู่เกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่คุนส่วนคู่สัญญานะไพ่ใบน,นี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็ยินดีด้วยนะครับไพ่มัสยาถือว่าเป็นไพ่หมดเค์เป็นไพ่ที่ดีนะครับนะเพราะว่าตามตำนานเ,นเขาบอกว่าน้ําจะท่มโลกเนาะพอน้ำจะท่มโลกเนี่ยนะครับพระพรมก็นะมาไหว้วานพระนาราย ให้ช่วยนะเพราะว่นานาฬิ่งเนี่ยท่านเป็นผู้รักษาโลงเนาะก็เลยแปลงนะครับเป็นปา่าแล้วก็เอาสิ่งชีวิตไปไว้ในปากท่านนะครับพอไหลจากน้ําท่วมหมดอะไรหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนกะ็คายออกมานะน่นกะ็หมายถึงว่าเคาะที่มันเกิดขึ้นมันก็หมดไปสิ้นไปจบไปนะครับก็ยินดีด้วยนะครับบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคู่ค้าคู่ขนส่วนคู่สัญญาหรือคอดีความหรือข้อพิพาทอะไรต่างๆนะก็ได้รับการนะครับคุยกันเจรจาการหรือได้รับการตัดสินที่ หมดข้ออะไรประมาณนี้นะลงตัวก็ยินดีด้วยนะครับนะถือเป็นไพ่ที่ดีนะครับเอาละต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของนะครับดาวคู่ครองนะก็ต้องบอกว่าดาวคู่ครองคือดาวคานนะเป็นกเกษตรตาทีพดีเนี่ยได้รับผลดีจากคู่ค้าคู่ผู่สนคู่สนญายอยู่แล้วนะได้รับผลดีเนี่ยก็ วันที่1นึถึงยีเลยนะถือว่าโอเคเลยนะครับแต่เอาละหลังจากที่ย้ายไปในวันที่2 7่สิบเถึงสาเบ็ดไม่ดีนะแต่เอาละอันนี้แค่3วันเดี๋ยวเราพยากรณของวันที่16นะครับไปจนถึงวันที่26ดีกว่านะครับนะว่าตอนที่ดาวคู่ค้าคู่ทุสุนคู่สัญญาเป็นกเกษตรเนี่ยที่ทาให้เราได้ผลดีเนี่ยไพ่จะเสริมยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับนะได้ไพ่การูดานะครับหรือไพ่พยาคุดคือคุณต้องเจรจา เข้าหาติดต่ออันนี้มันสอดคล้องมากเลยเพราะไพ่ใบแรกก็ได้จากอนาร์จำได้ไหมตอนนุเราได้จากอนาก็คือเออ,ออหอหมกนะครับไพ่พญา,าคุดคือท่านเก่งนะท่านเป็นอมาตะนะท่านสู้กับพระนารายได้นะแต่ว่าท่านเองเป็นคนที่รู้ตัวเองนะครับว่าเราเองเนี่ยก็ยังคงเป็นนะครับเทพกึ่งสัตว์เดรัฉานนะครับส่วนพระนารายณ์นั้นท่านเป็นมหาเทพ นะท่านก็เลยตกลงกันนะท่านยอมเป็นภาหนะยานพาหนะนะครับนะจะไปไหนเรียกท่านได้นะแต่ในขณะเดียวกันนะครับเวลาออกลบหรือ ต่อสู้เนี่ยจะต้องมีธงศึกก็ให้พญาคุดอยู่เหนือกว่าพนาลายไหมนี่เขาเรียกว่ากันตกลงเปรียบเสมือนเล่านี่แหละการเจราจากาันเข้าหาดีที่สุดการปฏิบัติปนอมนี่ดีที่สุดนะพอตกลงดีที่สุดนะมากหน่อยน้อยหน่อยว่ากันไปนะแต่ก็คือเป็นลักษณะอมชอมนะครับจะทําให้เราเองเนี่ยประสบผลสําเร็จทุกเรื่องนะครับท่านก็มาเตือน ประมาณนี้นะครับนะหลังจากนั้นก็ตกมรณะนะก็เป็นคําพยากรณ์ของเดือนหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันไปนะครับเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในสิ่งที่เราต้องระม,มัดระวังกันนิดนึงนะครับนะเมื่อกี้เราเรื่องของการเงินไปแล้วคู่สัญญาไปแล้วนะอ่าติดการงานเนาะเอาการงานก่อนนะก่อนจะไปสิ่งที่ต้องระม,มัดระวังการงานคืออะไรราหูราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเขาเรียกว่ากร,รมมะ กรรมะไปไหนกรรมะไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดเลยเขาเรียกว่ากรรมะไปอยู่ในเรือนลาพระและอยู่ตรงนี้ถึง18เดือนนั่นหมายถึงว่าชาวราศีพฤษภไม่ว่าจะหยิบจะจับจะทําอะไรยังไงนะครับถ้าเราเป็นคนที่มีความสามารถเงินทองไหลมาเทมานะถ้าทําเหตุปัจจัยสมบูรณ์นะครับนะช่วงอายุเหมาะสมนะครับโอกาสมาจะเป็นคนที่ประสบผลสําเร็จในเรื่องของการงานแบบน่าอิจฉาเลยนะครับแต่เอาละบางคน อยู่ในช่วงวัยเกษียณแล้วก็จะให้แบบมาปังปึงมันก็ไม่ได้นะครับนะบางคนกเกษียณแล้วแล้วไม่ทําอะไรเลยก็กลายเป็นว่าก็เออมันก็ได้ไม่เท่าไหร่นะครับบางคนกเกษียณแล้วเข้าอย่างนี้แต่ว่ามีภาระมีคนป่วยที่ต้องดูแลอะไรประมาณนี้เงินท้อขาดอันนี้มันก็มันก็ มันก็จะสู้คนอื่นไม่ได้นะครับมันต้องดูหลักของความเป็นจริงกับวิถีชีวิตของเราด้วยนะครับดวงดาวเป็นการบ่งบอกถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นแต่เราจะต้องมีองค์ประกอบบางสิ่งบางอย่างถึงความพร้อมมันถึงจะสำเร็จนะครับนะ,ะเดี๋ยวเรามาดูซิกมะราคาน,นี้คือโชคดีนะเดี๋ยวเรามาดูซิพ่าจะเสริมความโชคด,ดียังไงบ้างนะครับโอ้ชิวๆอะไรที่คุณถนัดนะครับก็ทําในสิ่งนั้นอย่าไปทําในสิ่งที่เราไม่ถนัดนะครับพระยาคุชท่านเป็นโทษที ฮนุมานนะครับฮนุมานเนี่ยท่านเป็นทหารที่เก่งที่สุดในเรื่องของนะครับรามเกียรตินะครับนะท่านมีพระรามสีดาอยู่กลางใจใช่ไหมแลวท่านก็เล่นดนตรีแต่หน้าท่านแดงนะก็ไม่ต้องกังวลนะครับถ้าสิ่งไหนที่คุณถนัดหรือสิ่งที่นะครับคุณชอบนะหรืออะไรที่มันเป็นความรับผิดชอบของคุณถึงแม้คุณจะไม่ชอบนะ แต่มันเป็นความรับผิดชอบคุณที่คุณทําได้ดีและโดดเด่นกว่าคนอื่นบางคนเนี่ยชอบแต่ก็อาจจะทําได้ไม่ดีนะครับนะบางคนเนี่ยไม่ชอบแต่เขาเป็นคนที่มีศักยภาพเขาก็สามารถทําในสิ่งที่เขาไม่ชอบได้ดีก็มีเหมือนกันนะครับนะก็ต้องบอกว่าไพ่ใบน,นี้เป็นไพ่ที่หมูบอกว่าคุณเก่งขอให้คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณมีนะแล้วคุณก็บริหารจัดการทําไปนะครับในสิ่งที่คุณถนัด นะฮะก็จะทําให้คุณประสบความสาเร็จนะครับได้อย่างดีเดียวคอยมั่นใจในตัวเองนะครับนะอ่ะประมาณนี้เอาละต่อไปสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือดาวเจ้าเรือนอรินะครับก็คือดาวพฤศุกนะครับดาวพระศุกคือดาวเจ้าเรือนอริอริไปไหนปรากฏว่าอริไปอยู่ในเรื่องของนะครับคู่ค้าคู่คส่วนคู่สัญญานะครับสาหรับราศีอื่นเนี่ยนะครับ อาจจะไม่โดดเด่นถ้าเราชัลาศีพุศกเพราะราศีพุศกเนี่ยดาวจุ่เรือนอลีเขาคือดาวพุชแล้วก็เป็นตัวเขาด้วยนะครับเวลาเข้ามาอยู่ในราศีคู่ค้าคู่คู่สวนคู่เจียเป็นเหมือนกับว่าเขาเป็นราศีที่อมชมได้ดีที่สุดปณีปนอมได้ดีที่สุดและดาวพุชเนี่ยเป็นธาตุน้ําอยู่ในเรือนธาตุน้ําและในช่วงของเดือนนี้ได้อศีตีธาตุด้วยนะดาวพุชกดาวพุชอยู่ด้วยกันนั่นหมายถึงว่าเขาเองจะเป็นคนที่ปณีปนอมนะครับ แล้วก็เป็นราศีที่เข้าใจคนได้ดีนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าเกิดว่าเอาล่ะบางเอญเรามีดาวพฤหัสเป็นกาลกินีปีนี้ก็ต้องเรามาระวังนิดนึงนะครับเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาอาจจะสร้างความลำบากหรืออัดใจให้เรานะครับในบางเรื่องนะครับค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไปนะครับนะเดี๋วเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับนะได้คนอันทีก็ต้องบอกว่าการที่เราเองเนี่ย นะเข้าไปเทคแคร์ดูแลใจใสนะหรือพัฒนาความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะส่งผลดีกับเรามันจะทำให้เรามีความสุขไพ่ใบนี้เป็นโคนันทินะครับซึ่งเป็นพานะขององค์พระศิวะนะครับแล้วองค์พระศิวะเนี่ยนะก็เราจะไปแต่งงานกับพระแม่อุมาเทวีนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าตัวของคุณเอง นะครับปณีปนอมเข้าหาเจรจารเนี่ยย่อมให้ผลดีกับตัวเราเองมากกว่าไปแข็งหรือไปเบ่งอํานาจหรือไปคุมคูหรืออะไรนี้มากกว่านะเป็นลนักษณะเข้าอ,อกเข้าใจคุณได้ฉันได้จบเลยนะอันนี้ถือว่าจะทําให้หนึ่งงานประสบสาเร็จไม่มีความแค้นต่อกันนะอะไรประมาณนี้นะครับก็พยายามปณีปนอมเพราะสังเกตไหมว่าสําหรับชาวราศีพฤษภไพ่สามใบที่เกี่ยวกับเรื่องการปณีปนอมออกมาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไพ่พยาคุธ เห็นไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นไพ่จักรน้าเห็นไหมนี่คือไพ่ปณีปนอมอันนี้มาเตือนไกลกลายแล้วนะว่าไม่ว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนาะสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยเชนความปณีปนอมใช้ความปณีปนอมเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับนะเข้าอกเข้าใจดีที่สุดแล้วนะครับนะต่อไปแล้วเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวเจ้าเรือนมรณะเรามาดูเรื่องของความเขาเรียกว่าโรคภัยแค่เจ็บดีกว่านะโรคภัยแค่เจ็บเนี่ยก็คือดาวพระพฤหัสับดีเราจะเรียกภพมรณะ ตอนนี้พบมรณะเนี่ยไปอยู่ในเรือนของวินาศนะครับชาวราศีพฤษภหลายๆท่านนะครับก็จะเป็นช่วงที่ดําเนินชีวิตผิดพลาดน,นะสำหรับบางคนนะเพราะมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะแล้วก็วินาศแปลว่าเสียหายนะครับนะบางคนก็หมดไปการลงทุนหมดไปการเรื่องของลาภผลเพราะาจะร,รู้ว่าพุทหัตถ์อีกภพเรือนมาจากมินมาจากเรือนลาภะก็บางคนเนี่ยรักษารั์ไม่อยู่ นะครับแล้วทําให้ผิดพลาดทําทให้มีปัญหาอะไรก็สุดท้ายแต่อันนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังพี่ฉะนั้นแล้วเวลาดําเนินชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเกี่ยวเรื่องของราภผลหรือผลประโยชน์คิดให้มากกว่าเดิม2-3ถึงเท่าจะให้คุณเกิดดวงชะตานะครับเพราะเรามีเกณฑ์ที่จะเศร้าโศกเสียใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่มันขาดทุนล้มเหลวหรือผิดหวังนะครับไพก่ก็มาเตือนนะครับว่าเราอาจจะเกิดเรื่องยุ่งยุ่นวุ่นได้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเตือนเรื่องนี้ยังไงนะครับนะ ก็อย่าประมาทนะครับใพ่มาเติมไม่อย่าประมาทถ้าคุณไม่ประมาทไม่มีปัญหานะเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าพระรามเองเนี่ยท่านถูกในประเทศไปอยู่นะครับในป่าหลายปีนะพอท่านกลับมาเนี่ยปกตินั่งบาลังแบบสุขสบายใช่ไหมอันนี้ไม่นั่งอันนี้ทั้งยืนทั้งสือคันธนูลูกธนูแล้วก็เขาเรียกว่าเตรียมพร้อม ก็เปรียบเหมือนเราเนี่ยเราอย่าประมาทนะครับในการดําเนินชีวิตวิถีชีวิตอะไรก็แล้วแต่เรื่องของลาภผลเนี่ยนะครับต้องคิดให้ถี่ถ้วนนะครับนะไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้ว่าอย่าประมาททั้งปวงนะครับเอาละต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวเจ้าเรือนวินาศครับก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยนะครับในช่วงของเดือนนี้ก็ไปอยู่ในเรือนของคู่ค้าคู่คุ้นส่วนคู่สัญญาแต่เป็นกเกษตนะรนนก็หมายความว่าในช่วงของวันที่1น,นะไปจนถึงวันที่26เนี่ย ก็ต้องบอกว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับที่รู้จักกันมานานอันนี้ต้องระมัดระวังนะถ้าเรามีความรู้สึกว่าเขาแบบเหมือนกับไม่เหมือนเดิมหรืออะไรเงี้ยเราก็อย่าคิดว่าเขาจะแบบดีกับเราตลอดนะให้ระมัดระวังบ้างนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยความไว้ใจหรือความเชื่อใจเนี่ยอาจจะทําให้เรามีปัญหานะเพราะคาว่าเกษตรเนี่ยแปลว่ามั่นคงแต่ที่นั่นมาจากวินาศ และเป็นการลัินียกตัวอย่างนะครับไอ้ความไว้ใจเนี่ยแหละที่จะทําให้เรามีปัญหาทําให้เราเองเสียหายนะไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับก็คู่สัญญายังไงต้องะระมัดระวังนะครับถึงยี่สินะเพราะว่าหลังจากนั้นท่านถึงจะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีธนูนะครับในวันที่27นะแต่ก็อยู่ตรงนี้ยนานพอสมควรเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะช่วยเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับนะก็ความตรงมาตรงไปนะถ้าเกิดคู่สัญญาเราเป็นคนตรงมาตรงไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ ชื่อถือได้นะถ้าเราจะให้เครดิตใครนะครับหรือเราอยากจะ,ะพิสูจน์บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องดูจากเนื้อแท้จิตใจของเขาถ้าเขาเป็นคนรักษาคําพูดนะครับถ้าเขาเป็นคนตรงมาตรงไปอันนี้เราช่วยเหลือได้แต่ถ้าเกิดว่าคนนี้โอโ้โหเป็นคนปิ่นปอกเป็นคนไม่มีความจริงใจขอไปทีน,นู่นเะนี้ยก็บายบายสโยนาระนะแต่ถ้าเกิดในตลอดะยะเวลาที่เคยคบกันมานะเขามีแต่วความจริงใจ นะครับอันนี้เราก็ช่วยเหลือเขาได้นะก็ให้พิจารณาอย่างนี้แต่ว่าช่วยก็ช่วยได้แต่ว่าอย่าช่วยเกินตัวช่วยเท่าที่ช่วยได้นะแต่เขาต้องเป็นคนที่เชื่อถือได้จริงนะเพราะไพ่ใบน,นี้เป็นไพ่วอรินดาทีวีซึ่งท่านเองเนี่ยเป็นภรรยานะของลูกพัศิวะนะที่หลงผิดนะที่ถูกสุขรา,าราจเนี่ยนะสั่งสอนว่าเทวดาไม่ดีไปฆ่าให้หมดนะอะไรประมาณนี้นะนะนะท่านก็หลงผิดนะท่านก็หลงผิดนะแล้วก็หลงเชื่อ นะแต่ว่าได้ภรรยาเนี่ยให้พรว่าจงชนะศัตรูก็ไม่มีใครชนะท่านได้นะครับนาประมาณนี้จนพันนารายต้องเล่นแร่แปรธาตุเพื่อ ให้อพอเสื่อมก็เลยถูกสาบเป็นหินดำนี่ไงนะทานเป็นถึงมหาเทพดึงใช้วิชาอย่างนี้อะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะก็คือเน้นความจริงใจตรงมาตรงไปนั่นแหละนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอผคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมพิพาประกันใดอย่างนั้นต้องกราบขอขอมาภัยด้วยนะครับขออหยทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกต9าพิดูสลอดสวัสดีครับครับผมอาจารย์เกต้าพิดูทลอดเดี๋ยววันนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับวันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับนะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของออสิ่งมงคลก็คือหลักๆก,ก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตามตำรานะครับ ก็จะได้มาเป็นดมพิชัยสงคารามแบบนี้นะครับก็สําหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นานระยะเวลาในการทําก็อยู่กัยประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่ง,งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคสนะทำให้หนักและกลายเป็นเบาแล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมในเพลลิสนะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อน นะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ